สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 6-12 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้โดยรวมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่แฮปปี้ลงตัวนะคะ มีความสบายใจมากขึ้น มีความมั่นคงในใจหรือรอบข้างมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ดึงดูดเรื่องของชีวิตที่สุขสบาย หรือทุกอย่างนะคะกำลังเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ เรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสได้ตำแหน่งงานที่ดี ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่ตกงานมองหางานนะคะ ก็มีโอกาสได้งานใหม่ที่ถูกใจ รวมทั้งอาชีพอิสระเพิ่มเติมอื่นๆนะคะ หรือใครที่อยากมีอาชีพเสริม ช่วงนี้ก็จะใช้ความรู้ความสามารถได้หลายด้านนะคะ ทำให้มีความพอใจในสิ่งที่เป็นมากขึ้น บางรายนะคะ เกี่ยวกับการพบปะเพื่อนฝูง หรือการที่มีการตามใจตัวเองนะคะ มีชีวิตที่สุขสบาย หรือว่าใช้จ่ายเต็มที่ เรื่องของการเงินนะคะ เนื่องจากใช้จ่ายเต็มที่ หรือว่าพบเจอเพื่อนฝูงนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีการบริหารใช้จ่ายเงิน ดึงดูดเรื่องเงินนะคะ ไม่ขัดสน มีความพอใจในทรัพย์สินเงินทองที่ตัวเองมีอยู่ บางรายเกี่ยวกับเงินก้อนเงินมรดกนะคะ การใช้จ่ายก็เพื่อเกี่ยวกับงานเลี้ยงสังสรรค์ หรือการซื้อของตกแต่งต่อเติมปรับปรุงบ้านก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการซื้อสินค้าสิ่งของที่คุณอยากได้มานานแล้วนะคะ เรื่องของสุขภาพแคล้วคลาดปลอดภัย ที่ป่วยก็จะหายในเร็ววัน คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ โสดอย่างมีความสุข หรือปรนเปรอตัวเองนะคะ ใช้จ่ายเรื่องการเสริมสวยเสริมหล่อทำได้ ในเรื่องของคนมีคู่นะคะ มีความสุขในชีวิตรัก มีความสุขร่วมกันนะคะ บางคู่ก็จะมีข่าวเรื่องของการงานการเงินร่วมกันในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ